ลิซ่ากับสปอร์ตบราความฮ็อตเกินต้านมาก รูปเดียวทำด้อมแตกเมื่อ Celine ปล่อยภาพโปรโมทล่าสุดของลิซ่าBLACKPINKในชุดสปอร์ตบราสุดฮ็อตออกมาทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันคอแตกกับความฮ็อตนี้ โดยแสดงออกความเห็นกันเพียบเช่น ตายตายชอบมากสวยซ่าเท่มาก ตายกันเป็นเบือเลยทั้งทวีป ทุกทวีปไปเลย เธอมันเลิศ หุ่นดีมากกล้ามหน้าท้องคือที่สุด โตเป็นสาวแล้วเซ็กซี่